สวัสดีครับ มาพบกับผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม วันนี้มาดักหนูครับ ที่อำเภอคงเนาะ
อำเภอคงครับ
อำเภอคงครับ มาครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
พรานผลครับผม พรานแอดครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานชุด
แล้วก็
ครบกันเลย
พรานไก่ครับผม วันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม นานๆผมได้ออกมาเขาจักทีครับ ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ที่คุณพ่อไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยมีเวลา นี่ครับ ผมเอาบ่วงมาไม่มากหรอกครับ นี่ ก็ประมาณสัก 300 นี่แหละครับ <laughs> นานๆออกกับเขาสักทีครับ เพราะว่าแม้พรานแอดกับพรานผลนี่ออกด้วยกันประมาณสักหม้อ 10 รอบแล้วครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ
รอบละห้าตัว
<laughs> เอาไป
บางทีก็สองตัว
เตรียมตัวครับผม ออก แต่เพราะว่าบ่วงน้อย เดี๋ยวจะใส่ไม่ทันพรานแอดครับ ครับ เจอทางครับผม แต่ลักษณะเป็นเหมือนหนูน้อยเนาะ หนูครัวน้อยเนาะครับนี่ ทางดูไป ป่องไปนะครับผม อาจจะใส่ตรงนี้เลย นี่ครับ นี่ ตรงนี้ครับ ใส่ข้างๆพรานแอดครับ นู่นพรานแอดครับนู่น นู่นนะ ใส่อยู่นู่น รีบครับผม มันนี่บ่วงเชงมาหลายครับ แล้วก็เนี่ยจะบ่าย 2 แล้วครับ มาถึงหมาย โอเค ใส่ก่อนครับ ใส่ตามริมคลองไปนี่แหละ ครับ จุดที่ใส่ครับ นี่ครับ ที่จะใส่นี่ รูมัน เอ้ย ทางมันครับผม นี่ออกมานี่ นี่มานี่ ออกมานี่ครับผมนี่ อ่ะ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ครับ นี่ ดักหน้าไว้เลยครับ ออกมายังไงก็โดน นี่ครับ พามาดูบ่อนที่น่าใส่ครับผม คนใส่ครับผม นี่ครับ ทางเนาะ นี่ วิ่งมานี่ครับ ออกมานี่ ปึ๊บ มานี่ มานี่ ครับผม เข้าไปนู่น ออกจากโคกนาครับผม เนี่ย ควรใส่มากเลยครับ นี่ใช้ลวดเบอร์ 12 เส้นครับผม เทียบนี่เลย ปอนดู ปอนที่ออกครับผม ปองเนาะ ฟึบ นี่ครับผม มีลุ้นครับคันนี้ เจอขุยหนูครับผมนี่ครับ ดู นี่เป็นหนูแผงใหญ่ครับบ้านผมเรียกหนูฟุกหนูฟุกเนี่ยครับผม นี่ นี่ครับ ลูกก็ใหญ่อยู่นะนี่ ดูลูกออกครับผมดูนี่เตียนชมเลยครับผม เอาละได้การได้เรื่องอยู่ครับ คืนนี้พอได้รุ่นครับผม โอ้ ใส่จนครับเลยครับไม่หมดครับเหลือกำหนึ่ง25 คันครับผม แต่วันหลับ ขอบฟ้าแล้วครับ นะบอล ตดอยู่ตรงนี้แหละประมาณสัก50 เมตรครับผม ใส่ผมมาใส่คาง ใส่ข้างๆ ฝั่งมานี่ <laughs> ไปนี่ครับใส่ตามคลอง ไปนี่ครับ อุ้ยปลาขาวมากครับ วัวแทกน้ำแบบ ครับ ครับเป็นปลาครับผม น้ำกับเพื่อมันเป็นปลาขาวมั้งครับ ใส่มองเนาะขยัน อีกชุดหนึ่งครับ นั่นโอ้โหขึ้นโชว์เลย <laughs> ไปกลับแคมป์ครับผม ที่พักเดี๋ยวเย็น กินข้าวกินน้ำเลยเดี๋ยวออกมายามครับ
ปอข้าวเจ้าใช่ไหมข้าก็เดินขามคลองก็มาคืนข้าไม่ใส่เลยตรงนั้น ข้าไปวนก็มาคืนข้าก็ไปลองเลยเนาะมันจะมีวิ่งมาวิ่งวิ่ง ข้าก็ใส่อยู่ตรงนั้น
โอ้พานแอดกับพานไก่ กำลังปรึกษากันครับว่า ตรงนั้นหนูใหญ่หนูน้อยครับผม กลับกันมาหมดแล้วครับเนี่ยพานแอด
เองเดิน
พันไก่ครับผม
ลองคาราโอเกะ
พันผลก็มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
หมูอาจจะย้อนแสงพันผลมาเห็นอยู่ครับ ก็
เนาะ
เห็นอยู่ครับ พอล่างๆนี่แหละครับรู้ว่าเป็นคนอยู่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวทำก่อไฟทำกับข้าวกินกันครับ พันผลได้ปลาขอนมา
โอ้มาต้มใหญ่เลย
ประมาณ5 กิโลครับผม
ปิ้งกล้วยปิ้งกล้วย
ปิ้งกล้วยกินได้
เอาไหนกระชังปลาเลย
ครับมาเปิดดูกันครับผม ก็น้ำแห้งแล้วครับ เอาออกจากไฟแรงครับผมเอามาขางคือเอามาใช้ไฟอ่อนๆ เพื่อจะให้เขามันละอุเนาะละอุสุกครับผม นี่ครับ ขางเพื่อให้ละอุว่ะ บางคนอาจจะไม่รู้เนาะ คือให้เขามันสุกมัน อธิบายยากครับ เพราะว่าเป็นภาษาบ้านผมก็พูดกัน คือคนเข้าใจก็คือเข้าใจว่ามันคืออันเนี้ยเนาะ โอเค บรรยากาศครับผม
พูดไอ้
บรรยากาศช่วงเย็นครับ กับแสงไฟนั่งคุยกันครับ วันนี้พรานไก่ไม่มี รู้กัน รู้กันครับ มีอะไรนี่ มี
หงอยเลย
หงอยเลยครับวันนี้ โอ้ ตายแล้ว
ซื้อมาหงอย
อุตส่าห์ตั้งโต๊ะรอครับเนี่ย โอ้ หงอยเลยครับ กินน้ำตาลแทนนี่ น้ำตาลนี่ เอาน้ำตาลมา
เอามาดักหนูด้วยนะ สูตรเขาแหม
สูตรพิเศษครับ สูตรน้ำตาลครับ ของพรานไก่ครับ
น้ำตาลอะไร น้ำตาลแดง
น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อย 100% ไม่ผ่านการฟอกสี
น้ำตาลทรายแดง
ครับ พรานแอดก็ โอ้ เซียนแล้วเนาะ ยกระดับเป็นพรานครับผม
ใช่ ใช่ ใช่
นี่ครับ
กันทุกคนละ
เมนูแรกคือ เมนูอะไรครับ
อ่อมครับ อ่อม
อ่อมหนูเนาะ
อ่อมหนูท้องขาว
อ่อมหนูท้องขาวหน่อยครับผม ต้องน้อยด้วยนะ เพราะว่าตัวมันไม่ใหญ่เนาะ วันนี้สงสัยจะแบบ
อ่อมผัก
หลายๆ
เออ แล้วตอนไปยามบ่วงเนี่ย ผมกลัวจะร้องจิ๊ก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  ติดบ่วงอะ ดิ้นอะ
จะติดไหมนะ
<laughs> ติดบ่วงนิ่ง จิ๊กจิ๊กจิ๊ก ไม่มีฟูดฟูดฟูดนะนะ
ไม่มีฟูดแล้ว
เออ มีแต่จิ๊ดจิ๊ดนะเนาะ กลัวอย่างเงี้ยแหละครับ
นะ กลัวจะบ่วงหลุด บ่วงหลุด
ตะกี้ไปชนหลายหลังเนาะ
นี่ครับ เมนูที่สองของเราครับนี่ ปลาข่อน ปลาช่อน อ๋อ ครับผม
ยามนี้ปลาแค่นี้เอง
พรานผลกลับมา อันนี้ครับ สองเมนูนี่แหละครับวันนี้
ได้อย่างหลายดิ ไม่ใช่แค่นี้ดิ
แต้มแรกครับ หนูท้องขาวครับผม แต่ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์สวย ไซส์ใหญ่ครับผม <coughs> แหม เป็นหมูนี่นี่วะ ลองเกี้ยวเลยครับ ลงเพื่อไปเติมเงินครับผม ไปเติมกับตัวพรานแอดได้เนาะ มอแต่ไปยามครับผม กลับมา
เฮ้ย เข้ามาสันตกแล้วมั้ง
พรานแอด
มีรถเข้ามา เขาก็มายามหนู เออ
พรานแอด ทางอ่อมทางอ๋อเสร็จหมดแล้วครับผม เมนูครับผม นี่ อันนี้อ่อมหนู อ่อมหนู ไหนหนูครับ
โอ้
มันซ่อนอยู่ในป่านั่นแหละ
มันนอนอยู่ในป่าใช่ไหม หนูชอบอยู่ในป่าเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้อ๋อ ปลาข่อนครับผม เออ อันนี้ยังพอเห็นปลาเลยครับ อุตส่าห์จะเอามาเพิ่มนี่นะ
นี่
ไม่ทันเขา
ไม่ทันครับ ก็เร็วๆ ครับผม
ช้าไปนิด ช้าไปนิด
ช้าไปนิดนึงครับ
ทำนี้มาเราย่าง
จะย่างไหมล่ะ จะย่างเดี๋ยวผมทำให้
ทำ
โอเคครับ เดี๋ยวผมทำให้พรานผลย่างเนาะ
เอ็งไม่ยามบ่วงก่อนค่อยมา
เออนี่ เออ อู้ แอดฝีมือดี
หวานหวาน
เอา เขาก็เพิ่งนั่นครับ
เขาบูด
เขาบูดครับ
ใส่น่ะ มันบูดอยู่ตรงไหนพี่ โอ้โห บูดจริง
ๆ ครับ บ่นหิวข้าวตั้งแต่มาถึงครับ ตั้งแต่ 6 โมงครับ เดี๋ยวจะ 2 ทุ่มแล้วครับ พรานแอดจะไปทำไมอยู่ แอด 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 กูหิวข้าวใหญ่แล้ว
ก็ไปหาหนูมาให้
ไปหาหนูมาอ่อมครับๆ
เข้ามาจริง
ครับผม ไปครับ กินข้าวกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กินกับอะไรก็อร่อยเนาะครับ เนี่ยอยู่กับบ้านผมไม่กินในสภาพอย่างนี้น่ะ
กินอะไรอ่ะ
ฮะ
กินอะไรอยู่
กินข้าวซาวน้ำพริกครับ
ใช่ มันอร่อย
มันอร่อยกว่าครับ <laughs> เอาปะ กินข้าวด้วยกันครับผม มา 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 ลืมบอกไปวันนี้ขาตั้งกล้อง
ลืมไหม
ไฟหน้า
ดี
ตัดลวด
ดีไม่ลืมบ่วงมา
อยู่ในย่ามเดียวกันครับ ลืมหมดครับผม เขาบอกว่าไอ้คนไหนไม่พร้อม ไอ้ลืมๆ นี่แหละ มันจะหมานกว่าเขาครับผม รอดูมันจะหมานจริงไหม บ่วงตั้ง 270 ผม
โอเค หมานอยู่ดอกจำเลย
หมานอยู่
แหม ผมใส่ 40 เนาะ
แต่ว่าเมื่อกี้ไปว่าจะเอาหนูตัวนั้นเนี่ยที่ถ่ายดูที่แรกอะครับ ว่าจะเอามาให้
เอาแต่ติดสองอ่ะ ติดสองอ่ะ
พร้อมกันครับผม แม่ลองละเอียดเลยครับ มีแต่ทองขาวทั้งนั้นเลย หลุดบ่วงตายแล้ววันนี้ อ่ะ กินข้าวกันครับ มา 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 มา
มา มา ใครจะเอาข้างใน อะไรข้างในอีกไหม
ครับผม นี่ก็กินข้าวอิ่มกันเรียบร้อยหมดแล้วครับผม ก็เตรียมตัวครับ ออกไปยามบ่วงครับ ผมก็คงต้องเป็นใช้ไฟอันนี้แหละครับ ยาม เพราะว่าไฟหน้าลืมครับผม จะรอพรานผลก็คงนานเนาะ ต้องใช้ตัวนี้แหละครับ เพราะว่าไฟนี่ดีนะ ยังมีไฟนี่มาสองดวงครับผม ไฟนีออน
อยู่ที่ว่าผมจะเอามา
โอเคครับผม ไป เดี๋ยวไปยามบ่วงกันครับ ครับผม นี่ แหม ว่ามีแต่หนูท้องขาววันไหนละ อู้ นี่
ตัวนี้ก็ท้องขาวนะ
แน่ ตัวนี้ท้องขาวอยู่ครับนี่ ดูตัวนี้ดูแหม
ลงมาไงครับ
อ้วนตับเลยเนอะ
โอ้โห
แหม เอาละ พรานผล
มันลากบ่วงข้าไปประมาณสัก 20 เมตรได้มั้ง
อู้ ทำไมไปส่องเห็น
เดินไปเจอฟุก
ฟุก ดิ้นควัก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  จุดจุดจุดเลยนี่
หมอบคูรู กำลังจะเอาหนังกระติกยิง
โอ้
จะคูนึงดิ้น เอ้า ติดบ่วงตัวนี้ มาไงล่ะเว้ยแม่
เอาจำบ่วงเจ้าของไม่ได้นี่ บ่วงเจ้าของ
บ่ บ่วงข้าดักอยู่ยังงุ่น ไม่นู่น
อ๋อ ยังไม่ถึงบ่วง
ยังเดินไม่ถึงบ่วงตัวเองไง
อ๋อ
หนูหมอบคูรู กำลังกินหนังกระติกยิง เจ้าคูนึงดิ้นยิง เอาติดบ่วงตัวนี้มาไงวะ เจ้าคูนึงไปดูเอาบ่วงตัวเองอยู่
<laughs>
โอ้ย มันลากมาอยู่นู่น ก็ใหม่อยู่นะ มันลงวิ่งนาไง วิ่งนามันเปลี่ยน โอ้ ถือว่าโชคดีที่หาเจอ
ฟลุกเนาะ เดินไปนะ
ใช่ ใช่
อันนี้ได้ยามได้ 20 คันครับ เหลือ 20 คันเนาะ
ใช่ ยังเหลือ
ประมาณนั้นแหละ
ไป เดี๋ยวรีบยาม
โอเค รีบยามครับ เดี๋ยวผมนั่งรอพรานพล รอไฟครับ <laughs> รอไฟพรานพลอยู่ ไปแล้ว พรานพลก็กลับมาแล้วครับ ส่งมอบไฟให้ผมเนาะ ผมก็ออกต่อครับ
สู้ๆ มันมา
ครับผม ทำไงได้ล่ะ
ลืม
ลืมครับ แล้วก็ลืมกันทุกคนด้วย พรานพลลืมอันนึง ไฟสำรองลืม พรานเอสก็ไฟสำรองก็ลืม ผมมาลืมไว้บ้านพรานไก่อะ สองอันเลย ฮะ ยามรอบแรกครับผม ตัวนี้มีติดครับผม หนูท้องขาวครับ ดูตัวหนูท้องขาวดู โอ้โห ใหญ่เหลือรับประทาน <laughs> โอ้ย ไหนล่ะ นี่ครับ ตัวหนูท้องขาวดู เอ้า มันวิ่งมากัดผมดิ <coughs> ครับผม เก็บครับ มีคันบ่วงลมครับ ดิ้นยึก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 ครับผม หนูอะไรครับ โอ้ย เห็นหางเลยครับ ท้องขาวอีกครับผม ท้องขาวตามเคย ท้องขาวอีกแล้วครับ อ่ะ เก็บครับ ท้องขาวก็เอาครับผม คันนี้บ่วงลมครับ รอยดิ้นยึดมุ่นครับผม ขาดครับนี่ ปลาย โอ้ย ขาด เบอร์ 12 อันนี้เบอร์ 12 เส้นเดียวนะครับผม ขาด นานๆ ติดตัวขาดเนาะ ไป ลุยต่อครับ ครับ อีกหนึ่งครับผม หนูท้องขาวครับ ตัวนี้ตายครับ คงไม่ใช่หนูตัวขาดเมื่อกี้ดอกมั้ง <laughs> หนูตัวกี้คือที่ใหญ่อยู่ดอกครับ นี่หนูท้องขาวครับ ตาย เอาเก็บครับ ตัวที่สาม รอบแรกก็ยามเสร็จแล้วครับผม ได้มาสามตัว ขาดหนึ่งครับผม แล้วก็ดูตอนที่แรกเนาะ อีกหนึ่ง รวมเป็นสี่ครับผม โอ้ หนูยังไม่ออกนะครับ มีแต่หนูท้องขาวออกก่อน เล่นบ่วงหมดครับ ได้แต่หนูท้องขาวเนาะ
ปลาดุกกรอบ
งาม
เดินเองเจอกันไปไหม เดินไปนู่นนี่
กำลังสนทนาครับ เพราะว่า
ได้ตัวเดียว
ตรงไหนอยู่ใกล้ๆ ครับ ตรงไหนอยู่ใกล้ๆ พรานแอด พรานแอดก็จะเอาครับผม ก็จะไปฉก ไอ้ตัวที่ขาดนะอยู่ติดกับของพรานแอดนะครับ พรานแอดมีตัวใหญ่มาไหม
โอ้ย ได้หนูซิงตัวเดียว
<laughs>
อาจจะได้ตัวใหญ่อยู่
คือไม่ใช่ว่าตัดของผมทิ้งบ่ เห็นของผมตัวใหญ่อะ อยู่ที่ของพรานแอดเลยอะ
ใครจะตัดทิ้ง ตัดเอามายาก
<laughs> นี่ครับ คนหมานพรานไก่กลับมาแล้วครับ ว่าพรานแอดดูว่าเท่าไหร่นะ เกือบ 10 นะ
กว่า
10 กว่าเนาะ
โอ้โห ยกให้ดูตัวเลย
แล้วแต่ว่าผมไม่ให้ดูแล้วครับ
คนไก่ไม่ต้องกู
ค้างกรงไหมล่ะ เออ เอาขายกกรงให้เลยวันนี้
<laughs>
เออ ตัวกรง
ขึ้นละ ดีละ ดีละ
ว่าที่ไม่ถ่ายแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายดูตรงนี้ครับ 2 4 6 8 10 พอดีครับ ในนี่มีเก้า ในนี่มีเก้าตัวครับผม มีแต่ตัวใหญ่ ใหญ่จะลอดกรงครับ ดูในมืออะ ลอดกรงวิ่งไปจับเอาเมื่อกี้นี่ครับผม
11 ตัว
11 เนี่ย
อุ้ย หนาสลอนเลยมาดู
โอ้
จะได้ จะได้อยู่
2 4 6 8 10 11
โอเค 11 ครับผม
11 ถือว่าเจ๋ง
11 ถึงตัวนี้
ครับ โอ้ เจอแล้วครับ ไอ้จูดครับ ไอ้จูด ใหญ่ด้วย โอ้ ไอ้จูดครับ หนูใหญ่ครับผม มาจะจับหางก่อนครับ ไหนละหาง ปึ๊บปึ๊บ ได้หางแล้วครับ ได้หางแล้ว อ๋อ โอ้ หลุด เอ้า โอเคครับผม เดี๋ยว ทองขาวอีกหนึ่งครับผม ทองขาวอีกหนึ่งตัว แมวกัดหญ้ามุ่นมืดเลยครับ ก็สวยอยู่ครับ ติดเอว อ่ะ เก็บครับ หนึ่งครับ โอ้ น่าจะเป็นหนูแผงน้อยครับผม หนูแผงครับ นี่ เอาพันหาง เอา จับหัว เรียบร้อยครับ จับได้แล้ว อ่ะ นี่ครับ อันนี้มีรูปไหมครับ ดูสิใหญ่ไหม ก็หนูครัวครับ พอนางๆ นี่แหละครับผม ก็ตัวงามพอกันครับผม ดู งามอยู่ครับ อ่ะ เก็บครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าครับผม ตัวที่ห้า นี่ครับ ตัวนี้ตายครับ ก็เดี๋ยวครับ หนูแผงใหญ่ครับผม สุดยอด สุดยอด เอา เก็บครับ รอบสองก็กลับมาแล้วครับผม ได้เพิ่มมาอีกห้าครับ ได้หนูใหญ่ คือหนูแผงครับ สามตัว โอเคครับผม ใช่ไหม เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ได้หนูใหญ่สี่ตัวครับ หนูแผงสี่ตัว หนูท้องขาวเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ห้าหรือหก จำไม่ได้ ประมาณนี้แหละครับ ไป โอเค ไปนอนก่อนครับผม พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ โอ้ สวัสดีตอนเช้าครับ ก็กองไฟเลยครับวันนี้ เป็นไงครับพราน
โอ้ ดีผมเอาเสื้อกันหนาวมาดู ผมใส่เสื้อกันหนาวจริงจังเลยวันนี้นะ
โอ้ หนาวจริงเนอะ
สองชั้นเนี่ย กางเกงสองชั้น
แม้เพราะว่าเมื่อคืนน่ะลมแรงมาก แบบ
ขนาดผมนอนในรถผมยังสั่น
<laughs> คืนหนูออกตี 2 เลยครับ ผมไปยามก็ตี 1 กว่าแล้วเนาะ ที่ผมออกไปยามครั้งแรก ทนไม่ได้นะครับนี่ บ่วงผมอีก 25 คันเนี่ยที่ว่าอยู่อะ
ทำไมเหรอ
ผมไปจ้ำหมดเลยทีนี้
อ๋อ ไปใส่เพิ่มนะ
ไปใส่เพิ่มครับ แต่ตรงนี้ก็มีแต่รุ่นนี้เนาะ นี่ผมได้ในรุ่นเนี้ย
เดียวกัน
เนี่ย
โอ้ ใส่รุ่นนี้จะลองดู
<laughs> มีรุ่นอยู่ครับนี่ มีรุ่นอยู่แถบนี้ เก็บบ่เก็บไม่นานเนาะครับ เพราะว่าตอนเก็บใช่ครับผมนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม ก็ไปกันหมดแล้วครับ เหลือผมครับ ไปกันแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม หนูท้องขาว หนูท้องขาวน้อยต่างหาก หนูท้องขาวน้อยจริงๆ ครับตัวนี้ <laughs> อ่ะ ไปเก็บครับ ครับมาเจอตัวที่สองครับ โอ้ย นี่ครับ ตัวสวยครับผมตัวที่สองของตอนเช้าครับ สุดยอด ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วครับ อ่ะ เก็บครับ ตรงนี้มีช็อตเด็ดครับพี่น้อง คู่เลยครับคู่เลยนี่ครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งครับ สองตัวคู่เลยครับ สองตัวคู่เลย ห้าวหมานครับผม สุดยอดสุดยอด เก็บครับ มาอีกตัวครับผมนี่ ตัวนี้ครับ ถ่ายใกล้แม่เนาะตัวนี้ยังมีเลือดครับผม เห็นอยู่เนาะ โอเคครับเก็บครับเพิ่มอีกหนึ่งครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งครับเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วนี่ครับผม ยังหมดแล้ว โอเคครับ อ๋อหนูใหญ่ออกตอนเช้าจริงครับผม เตรียมมาทำบ่วงไว้เนาะ ครับ เก็บครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ประมาณ ตอนเช้าประมาณ6ตัวเนี่ยครับผม6หรือ7ตัวนี่ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวไปดูกัน นับอีกทีนึงครับ ครับเขาก็มารอผมหมดแล้วครับเหลือพัดแอดที่ยังเก็บกับยังไม่แล้วครับผม โอ้ เป็นไงพันไก่เอาพันไก่ทำไมไม่มีถูกไม่มีเนาะนี่ยังไง
เช้าได้สาม
พี่
โอ้หมอหมานรอบเหล็ก
พี่
ครับ
กลายเป็นข่าเดตอนเช้าน่ะ
โอ้ยัง
ช่วยดูของผมก่อนนะ
เออแอนก็เลยตัวใหญ่
เอ๊ะตัวใหญ่เลย
นี่ได้อยู่ผางนี่เลยนี่
โอ้ติดอะไรครับ
วายเกือกมาแล้วครับ
เกือกมาเนี่ย
ใหญ่เลย
โมดิฟายไหม
เกือกมาก
แม่นี่ปู่ใหญ่กว่านะเอ้า
นี่หลักครับหายไปหาไปไหนไปนี่
ทำไมผูกเชือกไว้นี่เข้าป่าได้
โอ้
ครับจริง
สุดยอดเลยครับ พันเอ็ด อย่าบอกเช่าได้จักตัว
ๆเจ้านี่ของขาว
นี่ครับผลงานพานผลครับผมโอ้
เฉยเลย
ตีลำตัวตอนเช้าครับผมหนูใหญ่สามตัวนี่
เช้าเช้าดีนะ
นี่เดี๋ยวผมบอกให้ไปดูตอนเช้าไปเนาะ
เดี๋ยวกินอีกหนึ่งหายอีกหนึ่ง มวยพี่น้องไอ้ตัวนั้นน่ะมันใหญ่จริงๆมันโลกว่านั่นน่ะ
ครับผมพานไก่คือแบบ
ว้าเท่าไรสักตัวได้นำบ่ เรารอบดึกอีก โอ้ สุดยอดจริงวันของพานไก่
ไม่ดู ชัดๆนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่เป็นกิโลหรอนี่
มันจะนั่นเนาะเพราะว่า ถ่ายหลายคนแล้วครับ ไปดูช่องพรานไก่เลยทีเดียวครับผม ที่ว่าพรานไก่เอาไปซุกไว้ครับ ทีแรกว่า โอ้ย มันได้แค่นี้แหละ สองตัวสามตัว ที่ไหนได้ แหม
เอากล้าจับมีไก่
เอามาซุกมา ไหนพรานไก่ยกตัวแมวให้ดูดู จับหาง จับหางแมว
หางโคนหางใหญ่
โอ้ ตัวหายของผมอาจจะรุ่นนี้นะ
อ๋อ ไอ้ตัวหายมันก็ใหญ่งี้แหละครับ
ตัวหายใหญ่เสมอ
หักฟันไหมน่ะ
กลายเป็นเด็ดเนาะ หมาย ตอนแรกคิดว่าไม่เด็ด
บอกแล้ว จะไม้ดีเลย ไม้ขาว
นี่อาจซ้ำ
ผมไปถึงเลย
เอ้า หนึ่งสองสาม
โอ้
ใส่ยังไงออกได้
เอ้ย ดูตัวนั่นดู ขนแดงโล่เลยครับ เฮ้ย มันไข่พรานไก่ ดูท้องมันทั่ว ท้องมันอ่างล่างอยู่อะ มันไข่ ตัวใหญ่ไหม ปล่อยมันซะ สงสารมัน โอ้
เอา หักไว้ หักไว้เราพี่น้อง พรานไก่คนเดียว
โอ้ หนูตัวเมียเนาะ นึกว่าแต่หนูตัวผู้เนาะ ใหญ่ขนาดนี้ยังเป็นตัวเมียนะ เอ้า
ข้าคิดว่าหนูตัวผู้เลยเนี่ย
ผมก็คิดว่าหนูตัวผู้นะ หนูตัวใหญ่อะ มันดูท้องมัน เอ้า ท้องเหมือน โอ้ สุดยอดเลยครับ
โอ้ ดูหาง ขอบคุณด้วย
เฮ้ย โอ้ ผมนึกว่าจะกระโดดออก ผมมาสาหือ เฮ้ย
เอาอีกเลยตัวนี้
นะ อีกแล้ว โอ้
นู่นอีกสอง
นู่น นี่สองครับ
ถุงยังไม่ออกหมดเลย
ให้ก็กลัว
โอเคครับผม
โอ้ เอาไรเนี่ย พรานไก่นับด้วย
ไม่ถูก
เอา ครับผม ก็ผลงานกันก็ได้ขัวกันทุกคนครับผม พรานไก่ท็อปฟอร์มครับ ตัวใหญ่ครับ
พอใจเด้อ
พรานผลก็
คิดว่าจะไม่ได้หลายปานนี้
อ๋อ ครับผม
กลายเป็นว่ามาได้ตอนเช้านี่นะ
ครับ มาดูอะ
ญาติแล้ว
แม่ไม่ใช่ขี้ๆ ได้นี่นะ พรานหมึกว่าไงเนาะ ฮะ พรานหมึกนะ ฮะ บ่วง 40 ได้ส่ำนี่ก็โอเคครับ พรานหมึกบอกว่าหมายเด็ด ว่าได้หาบว่ะ จักจะเป็นยังไง
ของพรานหมึกนะ
เอาไปติดตามในช่องพรานหมึก
นั่นแหละครับ เพราะว่าไปคนละที่เนาะ ของผมก็ 15 ครับ มีงามๆ
อุ้ย งาม
พอนางๆ อยู่ประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละครับ
ตัวส่ำนี่
ครับ
ตัว อุ้ย ใหญ่กว่านี้อีก รุ่นนี้ก็มี
ครับ
ดูจูดพรานไก่ก็จูดผมดูนี่
แล้วก็
พราน ดูหางเขาก่อน
นั่นแหละชนะเลิศ ใหญ่สุด ใหญ่สุด
พรานเอสก็ได้อยู่ครับ ประมาณแปดเก้าตัวนี่แอด ฮะ
ครับ
ประมาณแปดเก้าตัวครับผม ครับผม นี่หมายโนนสูงครับผม
ไม่ใช่
เอ้ย หมายอะไรนะ
คง
อำเภอคงครับผม สับสนอยู่เรื่อยเลยครับ
แต่รอยต่อพิมายนะ
ครับผม นี่ก็ได้กันทุกคน เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม นี่ชีวิตง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งครับ
ขอบคุณครับพี่น้อง
มันอยู่หาอยู่หากินครับผม ไก่คนหากินครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับ